ครับ ผมก็จะอธิบายต่อกับคันนี้นะครับ คันนี้จะเป็นโช้คคู่นะครับ โช้คคู่ก็ดีอีกแบบหนึ่งนะครับ เขาจะมีสวิงอาร์ม สองด้านนะครับ ด้านซ้ายด้านขวานะครับ โช้คก็มี สองอันซ้ายขวาของล้อ นะครับ เวลาวิ่งโดดหลุมโดดอะไรก็ จะรับน้ำหนักได้ดีนะครับ แข็งแรง ส่วน ตัวโช้ค เราก็มีจุดปรับนะครับ เหมือนกันกับที่เราทำเป็นโช้คเดี่ยวนะครับ ปรับเพื่อที่จะให้สูงให้ต่ำได้นะครับ อย่างตัวรถมอเตอร์ไซค์ไม่แน่นอนบางคันจะเป็นยางใหญ่นะครับ ยางเล็กอย่างเงี้ย ตัวพ่วงเราต้องปรับตามนะครับ เพื่อที่จะให้ตรง ที่สุดนะครับ มันถึงจะขับง่ายนะฮะ ส่วนจุดปรับของเราก็จะมี โช้คทำให้สูงให้ต่ำได้นะครับ ล้อของพ่วง ปรับให้เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาได้นะครับ จุดปรับของเราจะมีนะครับอยู่ด้านในนะครับ ตัวล้อของพ่วงปรับให้เลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายได้นะครับ เอียงซ้ายเอียงขวาได้ เพื่อที่จะให้ตรงที่สุดนะครับ พอปรับเสร็จแล้วก็ล็อกให้แน่นนะครับ อีกจุดหนึ่งอย่างรถเอียงซ้ายเอียงขวานะครับ เราก็จะมีจุดปรับด้านล่างนะครับ เป็นบานพับใหญ่ๆน็อตใหญ่ๆนะครับ เพื่อที่จะปรับให้เอียงซ้ายเอียงขวาได้ นะฮะ อย่างรถกินซ้ายกินขวา เราก็จะปรับให้ตรงกัน กับพ่วงให้ตรงที่สุดนะครับ ส่วนตัวพ่วงของเราจะมีเบรกทุกคันนะครับ รุ่นใหญ่ๆนะครับ อย่างรุ่นนี้ก็จะมีระบบเป็นระบบเบรกดิสเบรกนะครับ เป็นดิสเบรกนะครับ ดิสเบรกของเราก็จะใช้ปั๊ม ดิสแท้นะครับ ปั๊มดันน้ำมันเบรก นะครับ อยู่ด้านนี้นะครับ ก็จะเป็นของแท้นะครับ สามารถที่จะปรับได้นะครับ ปรับให้ เบรกอยู่น้อยอยู่มากก็ปรับได้นะครับ แล้วตัวฝาก สายสลิงที่เราฝากกับขาเบรกนะครับ เราจะใช้สแตนเลสนะครับทำเป็น อะไหล่ ยึดนะครับ ใช้สายรัดสแตนเลสนะครับ รถลูกค้าจะไม่เสียหายนะครับ ทำให้อย่างดีเลย ความยาวของ ตัวพ่วงรุ่นนี้นะครับ หนึ่งเมตร ดู ดู ความยาวของตัวพ่วงตัวนี้นะครับ ดึงเลยดึงความยาวเลย หนึ่งเมตรเก้าสิบห้า นะครับ ความยาวของเราจะหนึ่งเมตรเก้าสิบห้าสามารถใส่กับรถใหญ่ได้นะครับ ความกว้าง ความกว้างของตัวพ่วงนะครับ ตรงที่นั่งนะครับ หกสิบแปดเซนนะครับ สามารถที่จะเอาเบาะรถยนต์ลงได้เลย เพราะว่าตัวนี้เราใช้กับเบาะรถยนต์เลยนะครับ เบาะรถยนต์ก็สะดวกสบายก็คือปรับได้สูงต่ำได้นะครับ ปรับเอียงปรับ แนวนอนได้นะครับ เลื่อนมาข้างหน้าเราก็จะปรับนอนได้นะครับ อย่างเด็กนั่งแล้วก็ปรับให้นอนได้สบายเลย ส่วนสีนะครับ สีเราก็พ่นสี เหมือนกับตัวรถมอไซค์นะครับ มอไซค์มาเป็นสีด้าน เราก็เคลือบ ด้านนะครับ เป็นแลกเกอร์ด้านนะครับ สีเขียว นะฮะ ส่วนสีโครงโครงของ โครงเหล็กนะครับ โครงเหล็กของพ่วงด้านล่างเราก็พ่นด้วย สี powder coat นะครับ สีฝุ่นนะครับ อบสองร้อยองศา กันสนิมนะครับ ส่วนบาร์นะครับ บาร์บาร์ตัวนี้เราใช้เหล็กทำนะครับ เพราะเราต้องการให้เป็นสีดำ นะครับ ถ้าลูกค้าอยากได้เป็นสแตนเลส ก็ได้นะครับ เราก็จะใช้สแตนเลสทำนะฮะ เรา ใช้เหล็กทำแต่เราพ่น powder coat นะครับ เป็นสี ดำเม็ดนะครับ ดำเม็ดนี่จะออกเป็นเม็ดทรายนะครับ จะสวยงามนะครับ เหมือนเรายิงทรายมาเลยนะครับ แข็งแรงนะฮะ ตัวยึดยางอะไหล่นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตะแกรง นั่งนะครับ นั่งได้นะครับ ตรงนี้เวลาเราจอด นั่งเล่นนะครับ ชิลๆได้ สบายๆเลย ส่วนไฟสปอตไลท์สว่างมากนะครับ เรามีสวิตช์ให้นะครับ เราไม่ไม่จำเป็นต้องเปิดตลอด เพราะว่า เพราะว่าไฟเรามีอยู่แล้ว เปิดสวิตช์กุญแจให้หน่อย ดู เปิดสวิตช์กุญแจ นะครับ เวลาเราเปิดสวิตช์กุญแจเราก็สตาร์ทรถใช่ไหมครับ เปิดสวิตช์กุญแจไฟไฟหรี่เราก็จะออกนะครับ นะครับ ไฟหน้าของรถเขาก็จะออกนะครับ ไฟหรี่ของเราก็จะออกนะครับอันนี้มันเป็นกลางวันเลยมันดูแต่ไม่ค่อยมีแสงเท่าไหร่ นะฮะ ส่วนไฟสปอตไลท์ ด้านหน้าเราต้องเปิดสวิตช์นะครับ เราจะมีสวิตช์ให้นะครับ <coughs> เปิดสวิตช์ก็จะออกนะครับแต่ว่าไม่จำเป็นต้องเปิดตลอด เพราะว่าตัวนี้จะเป็นหลอด สปอตไลท์ไฟสว่างมาก นะครับไฟท้าย ก็จะออกเหมือนกันนะครับ กับรถ มอเตอร์ไซค์นะครับไฟเลี้ยว เวลาเราเปิดไฟเลี้ยวก็จะออกนะครับ โอเคครับ ท่านใดสนใจยังไงก็โทรมานะครับ ผมช่างตั้มจากร้าน สึนามิ ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ แปด ห้า สี่ ห้า เจ็ด หก อยู่ซอยไทยประกัน ถนน เทพารักษ์ บางพลี ครับขอบคุณมากครับ